الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ตะกับบัลลอฮุมินนาวะมินกุมซอลิฮุลอามาล ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับ การงานของท่าน ในการปฏิบัติ ใน ตลอดเดือนรอมฎอน ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาท่านครอบครัวของท่านและคนที่ท่านรัก ให้ได้รับความสุขความจำเริญ ในโลกใบนี้และก็ในอาลัมบารซักและอาคิเราะห์และให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดปรานท่าน ในอีดิลฟิตรีนี้ให้ได้รับความสำเร็จในทุกๆประการที่ท่านร้องขอกับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับทุกสิ่งทุกประการในการที่ท่านได้ปฏิบัติในการงานในช่วงรอมฎอนที่ผ่านมา ผม อาจารย์อับดุลอาซิซขำเจริญ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้การสนับสนุนกับรอฟฮาน ทีวีด้วยดีตลอดมาวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.